ทุกคนครับวันนี้เป็นแปลงทดลองอีกแล้วครับ แปลงนี้ แปลงทดลองประมาณเก้าร่องครับ ผมจะใช้ไอ้ยอดอ่อนๆครับมาปลูกครับทดลองเบิ่ง นี่ครับ ช่วงนี้ลำมันก็แพงผมก็เลยอั่น เอาปลายครับผมเอาปลายมาทดลองเบิ่งปลูก มาถ้ามาเบิ่งกันว่ามันจะ ได้ผลส่ำใดมันสิขึ้นบ่ หลายคนก็บ่เอามาปลูกดอกครับยอดอ่อนอ่อนแต่ว่าผมก็สวนอยู่ดอกครับผมลองปลูก นี่ครับไถมื้อวานเสียบมื้อนี้ ยอดอ่อนอ่อน แปลงนี้เคยได้ ได้อยู่ตันกว่าเด้อครับนี่ แค่มันหกเดือนตันกว่า อันนี้ผมก็ขยับขึ้นมาปลูกถี่ขึ้น จะประมาณนี้นะครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันว่ามันจะ ขึ้นงามส่ำใดเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยเรื่อยครับขอบคุณครับ